อาหารแก้เบาหวานกินลดน้ำตาลในเลือดได้ การกินยาเพื่อรักษาโรคย่อมได้ผลดีกับโรคที่รักษา แต่เมื่อใดที่ต้องกินครั้งละหลายๆเม็ดเป็นเวลานานๆ แบบนี้ย่อมไม่ดีกับไตเป็นแน่การเป็นเบาหวานก็เป็นโรคที่ต้องกินยาที่ยาวนานเช่นกัน เมื่อเป็นเช่นนี้หากกินอาหารที่ช่วยลดน้ำตาลในเลือดช่วยให้น้ำตาลคงที่ได้ ก็จะเป็นการป้องกันไม่ให้เกิดเบาหวานและลดการกินยาลงได้บ้าง ซึ่งอาหารลดน้ำหนักในเลือดได้ก็มีดังนี้ 1. หอมและกระเทียม มีการศึกษาแล้วพบว่าพืชสมุนไพรทั้งสองชนิดนี้สามารถลดน้ำตาลในเลือดได้และสามารถใช้ได้กับผู้ป่วยเบาหวาน ชนิดที่2โดยจะมีสารไปกระตุ้นการหลั่งอินซูลินของผู้ป่วยให้หลั่งได้ดีขึ้น ทำให้น้ำตาลในเลือดอยู่ในระดับที่คงที่ 2. โฮลเกรน มีอยู่ในขนมปังโฮลวีตและข้าวไรซ์เบอร์รี่ มีเส้นใยอาหารที่ทำให้รู้สึกอิ่มนาน เป็นคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อนที่ร่างกายย่อยได้ช้า ทำให้น้ำตาลในแป้งของข้าวและขนมปังชนิดนี้ค่อยๆย่อย ไม่เร็วเหมือนแป้งชนิดขัดขาวทำให้คุมน้ำตาลในเลือดให้คงที่ ยังช่วยคุมไขมันในเส้นเลือดและช่วยในการขับถ่าย ลดอาการท้องผูก เรียกว่าครบวงจรของสุขภาพดีกันเลยทีเดียว 3. อะโวคาโด เพราะอุดมไปด้วยไขมันอิ่มตัวชนิดดีต่อร่างกาย ไขมันชนิดนี้จะช่วยลดน้ำตาลในเลือด ไขมันดีชนิดนี้ยังสามารถพบได้ในถั่วเมล็ดธัญพืชน้ำมันมะกอก รู้แบบนี้แล้วหากนำมาดัดแปลงใส่เป็นอาหารรับประทานบ่อยๆ นอกจากจะช่วยลดน้ำตาลได้แล้วยังสามารถลดความเสี่ยงต่อการอ้วนลงพุงอีกด้วย 4. ปลาแซลมอน สุดยอดของแหล่งอาหารที่เต็มไปด้วยโอเมก้า 3 โปรตีนไนอาซินและวิตามินบีเพิ่มการเผาผลาญพลังงานได้ดี ทำให้สามารถลดน้ำตาลในเลือดให้ลดลงและอยู่ในระดับที่ปกติ ทำให้ช่วยลดความเสี่ยงจากการเป็นเบาหวาน แต่ควรรับประทานแซลมอนที่มาจากแหล่งธรรมชาติจะดีกว่าที่มาจากการเพาะเลี้ยง เพื่อจะได้หลีกเลี่ยงสารปนเปื้อนตกค้างเช่น สารปรอท 5. ชาเขียว สารแคททีซินที่พบมากในชาเขียวจะช่วยเพิ่มการเผาผลาญพลังงานและไขมันได้ดีขึ้น ทำให้ผู้ดื่มเป็นประจำคุมน้ำหนักให้คงที่ได้ ช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดและคอเลสเตอรอล แต่ควรดื่มในปริมาณที่พอเหมาะไม่มากจนเกินไปควรดื่มระหว่างวันและไม่ควรดื่มแบบชนิดที่ผสมน้ำตาลเพราะจะ ทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดไม่ลดลง อาหารลดน้ำตาลในเลือดดังกล่าวนับเป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่นำมาใช้เพื่อลดความเสี่ยงการเป็นเบาหวาน ทั้งนี้การดูแลตนเองทางด้านอื่นๆ เพื่อลดน้ำตาลในเลือดก็ควรทำด้านอื่นควบคู่ไปด้วยเช่น การออกกำลังกาย การพักผ่อนที่เพียงพอหากเป็นโรคเบาหวานแล้วก็ควรไปพบแพทย์ตามนัดและกินยาอย่างสม่ำเสมอจึงจะควบคุมน้ำตาลได้คงที่และสม่ำเสมอ